การที่จะใช้แรงงานขนมะพร้าวเนี่ยจากร่องน้ำแล้วก็ขึ้นรถกระบะนะครับ มันก็มีค่าใช้จ่าย เขาก็ต้องการที่จะลดต้นทุนโดยการหาเครื่องจักรเนี่ยมาทดแทนแรงงานคน เพราะว่าเหมือนกับว่ามะพร้าวเนี่ยทลายหนึ่งเขาจะมีค่าใช้จ่ายว่ากี่บาทกี่บาทต่อทลาย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องเจ้านี่ครับ นี่แหละฮะมะพร้าวนั่นเองนะครับมะพร้าวนี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญมาอย่างยาวนานของไทยนะครับและที่สำคัญระยะหลังมานี้เนี่ยอาจจะมีกระแสบางอย่างที่ทำให้ขายดิบขายดีกันมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้ชาวสวนพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะคนที่ปลูกมะพร้าวนั้นเรียกว่าทำส่งกันแทบไม่ทันทีเดียวเกิดปัญหาเรื่องของแรงงานนะครับวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะมาแก้ไขเรื่องของปัญหาแรงงานได้เป็นอย่างดีตัวนี้ก็คือเจ้าเครื่องลำเลียงทลายมะพร้าวนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยพงศ์ศรีวงศ์ราชกันก่อนนะฮะอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แอบเอามาฝากหนึ่งทลายครับอาจารย์ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
มันหนักขนาดนี้ฝากอาจารย์ไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
นี่คุณผู้ชมอยากจะบอกแบบนี้เรื่องของปัญหาสวนมะพร้าวเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายอย่างมากแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องดูเขาเรียกว่าสโคปขนาดความใหญ่ของแต่ละส่วนด้วยว่าปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้างแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่วันนี้อยากจะนำมาบอกต่อกันคือนี่เจ้าเครื่องนี้ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับ
เครื่องนี้ก็คือเครื่อง
ลำเลียงทลายมะพร้าวครับแบบต่อพ่วงรถแทรกเตอร์ครับ
ฮะอาจารย์ บอกว่าเป็นเครื่องแรกในประเทศไทย
ครับ
ที่บอกเป็นเครื่องแรกอาจารย์กล้าเคลมได้เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันบ้านเราไม่มีแบบนี้นะอาจารย์ฮะ
ก็มีเครื่องลำเลียงครับแต่ว่าจะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันเครื่องเราจะมีจุดเด่นหลายส่วนนะครับ
อ๋อ ครับ
ที่แตกต่างกับที่มีใช้ในบ้านเราในปัจจุบันครับ
อ๋อนี่ก็เลยเป็นเครื่องแรกในไทย
ครับ
การันตีที่ม.เกษตรแห่งนี้นะครับแต่ก่อนอื่นอาจารย์ฝากถามหน่อยฮะเขาเรียกว่าที่มาที่ไปของเจ้าเครื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะอาจารย์ครับ
เนื่องจากว่านะครับ มีเกษตรกรนะครับ
ครับ
ท่านชื่อคุณเปรมณสงขลานะครับซึ่งทำสวนมะพร้าวอยู่นะครับเราเรียกว่าเป็นสวนมะพร้าวเคหะเกษตรนะครับ
อืม
ท่านเนี่ยก็สนใจที่จะเหมือนกับนำเทคโนโลยีในระบบเกษตรเนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวมะพร้าว
อืม
นะครับก็คือที่สวนเขาเนี่ยเขาจะใช้การตัดมะพร้าวนะครับลงไปในคูน้ำ
ครับ
แล้วก็ รวบรวมมะพร้าวนะครับจากคูน้ำขึ้นสู่ฝั่ง
อ๋อแสดงว่าสวนเขาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแบบยกล่อง
เป็นยกล่องครับ
เหมือนสมัยก่อนเนี่ยต้องยกล่องอ๋อฮะ
ครับ พอขึ้นเอามะพร้าวขึ้นสู่ฝั่งแล้วก็ต้องเอามะพร้าวเนี่ยมาขึ้นสู่รถกระบะ1ตันอีกทีหนึ่งก็ต้องใช้แรงงานคนก็เลย
อืม
คิดว่าน่าจะหาเครื่องจักรเข้ามาช่วยเพื่อลดต้นทุน เพราะว่าการที่จะใช้แรงงานขนมะพร้าวเนี่ยจากร่องน้ำแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกเนี่ยรถกระบะนะครับ มันก็มีค่าใช้จ่าย เขาก็ต้องการที่จะลดต้นทุนโดยการหาเครื่องจักรเนี่ยมาทดแทนแรงงานคน เพราะว่าเหมือนกับว่ามะพร้าวเนี่ยทลายหนึ่งเขาจะมีค่าใช้จ่ายว่ากี่บาทกี่บาทในการ
ต่อทลายเลยฮะ
ต่อทลายนะครับต่อทลายเขาก็ถ้าใช้ตรงนี้เขาอาจจะคิดว่า
โอ้
ขอถูกลงกว่านี้หน่อยได้ไหมค่าแรงในการขนมะพร้าวในการเก็บเกี่ยวมะพร้าวอันนั้นคือประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ทีนี้คุณเปรมก็เลยมาที่ภาควิชาที่ผมทำงานอยู่นะครับ
อืม
ก็คือภาควิชาเกษตรกลวิธานคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มาติดต่อหัวหน้าภาควิชานะครับ ซึ่ง หัวหน้าภาควิชาก็มอบหมายให้ผมเนี่ยมาช่วยดูงานวิจัยตรงนี้เพราะว่าผมก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้านเครื่องจักรกลเกษตร แล้วก็
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำเครื่องลำเลียงมาบางส่วนบ้างแล้วนะครับสุดท้ายก็ใช้เวลาประมาณ
อืม
3 เดือนนะครับ ก็จะได้เครื่องตัวนี้ออกมาเป็นตัวต้นแบบตัวที่1
วันนี้ก็ถือว่าเป็น 2 in 1 เลยนะ ขึ้นจากน้ำก็ได้
ครับ
แสดงว่าตัวนี้นี่เขาก็มีหลักการทำงานหลายอย่างที่มันน่าทึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน่อย แต่ว่าตอนนี้อาจารย์แอบถามนิดนึง ถ้าเกิดเล่าถึงการเก็บมะพร้าวของชาวสวนปัจจุบันนี้ที่ยังไม่มีเครื่องลำเลียงแบบนี้เนี่ย คือที่อาจารย์บอกว่าต้องใช้คน แน่นอนฮะ จากต้นก่อนนะ จากต้นในสวนก่อน
ใช่ครับ
ลงมาเนี่ย อาจารย์บอกต้องมีคนเกี่ยวอย่างน้อยหนึ่งคนแล้ว
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆหนึ่งคน
ครับ
พอมันเกี่ยวตกลงมาในน้ำปุ๊บ อีกคนหนึ่งต้อง
ต้องคอยมัดรวบรวม
มัดรวมอีก
แล้วก็ลากไปในคูน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปถึงจุดที่รวมกันเพื่อจะเอาขึ้นฝั่ง
โอ
ลักษณะนี้ครับ
้ ฮะ
ก็จะค่อนข้างลำบากในเรื่องของการ
แล้วก็ต้องมีคนอยู่บนฝั่ง
ใช่ครับคนอยู่บนฝั่ง
เอาขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็อาจจะยุ่งยากครับ
ครับผมอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาเป็นโจทย์ที่ทางเกษตรกรเจอแล้วก็เดินทางมาหาเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่างตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะหลักๆที่อาจารย์บอกว่ามันมีจุดเด่น
อืม
ของเขามีอะไรบ้างอาจารย์
ครับก็จุดเด่นเนี่ยที่แตกต่างจากเครื่องที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเราตอนนี้เรามองไปที่3จุดนะครับ
ครับ
จุดที่1เนี่ยก็คือว่าเครื่องอ่ะมันสามารถที่จะปรับองศา ในการลำเลียงได้
อืม
นะครับโดยที่ใช้อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักไม่มากนะครับก็เราก็ใช้พวกลวดสลิงเนี่ยเข้ามาช่วยในการรับแรงในการยกปรับมุมเอียงเพื่อที่จะ
ครับ
ลำเลียงมะพร้าวให้เหมาะกับระดับที่ต้องการ จะขนถ่ายนะครับ
โอ
อันนี้คือการป้รับมุมเอียง อันที่ 2ก็คือในเรื่องของ
ครับ
ทิศทางการหมุนของสายพานเนี่ยเราต้องออกแบบให้มันหมุนกลับทิศทางได้
ครับ อืม
นะครับเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ในการทำงานของเครื่องในหน้างานที่เกษตรกรต้องการนะครับ
คือหมายความว่ามันหมุน ขึ้นอย่างนี้ได้
ครับ
สมมติว่าหมุนไปซ้าย จะหมุนกลับก็หมุนกลับมาขวาก็ได้
ได้เราสามารถปรับได้ครับปรับเครื่องตัวนี้ได้ซึ่งตรงนี้ก็จะ
อ๋อ
แต่ว่าข้อดีมันก็คือเราใช้เครื่องยนต์เนาะ
ครับ
เราไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านี่ก็จะเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
แล้วก็อันที่3ก็คือเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในสวนได้คือต่อกับพ่วงรถแทรกเตอร์นะครับสามารถลากดึงไปในสวนได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ภายในโรงเรือนนะครับเราสามารถที่จะเอาไปในสวนแล้วก็ใช้ภายในสวนโดยใช้เครื่องยนต์เป็นต้นกำลังได้เลย
อื
นะครับก็จะมี3 จุดที่น่าจะตอบโจทย์
ม
ความต้องการของเกษตรกรในปัจจุบันที่เขาให้โจทย์เรามานะครับ
ครับเพราะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหน้าตาเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับเครื่องที่ขนส่งเป็นแบบลำเลียงอย่างเช่นปาล์มอย่างนี้แต่เราเคยจะเห็นแบบขามันยาวๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ไอ้ยาวๆแบบนั้นเนี่ยเวลามันจะเคลื่อนย้ายเนี่ยมันลำบาก
ครับ
แทบจะไม่ต้องเคลื่อนย้ายกันเลยจะอยู่เฉพาะในโรงเรือนแต่ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายไปในสวนได้
ครับ ครับ ในสวนได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูจากข้อมูลขนาดสวนมะพร้าวขนาดใหญ่ยังใช้แรงงานคนในการที่จะขนมะพร้าวที่ตัดในสวนเนี่ยขึ้นสู่รถบรรทุกเนี่ยก็ยังใช้แรงงานคนในการโยน
อ่า ครับ
ถ้าตัวเนี้ยถ้าไปใช้ได้ผมว่าน่าจะมีโอกาสที่จะลดต้นทุนในการทางด้านแรงงานแล้วก็ ความรวดเร็วในการทำงานได้ครับ
อืมแล้วแบบนี้อาจารย์ฮะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่เขาเยอะไหมฮะใช้เป็นน้ำมัน
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ลองวัดนะครับ
อ๋อ แต่อาจารย์ใช้เป็นน้ำมันอะไรเขาเป็นดีเซล
เป็น
เป็น
เบนซินครับเป็นเครื่องยนต์เล็ก
เบนซิน อ๋อเครื่องยนต์เล็ก
ครับ
ก็ใช้เป็นเบนซินแบบนี้ได้ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
น้ำหนักนะครับก็ ที่คำนวณคร่าวๆก็อยู่ประมาณ200กว่าโล200กว่าโลนะครับ
อืม ฮะ
ก็มีความแข็งแรงทนทานครับเพราะว่า ก็ออกแบบให้แน่นหนาไว้ก่อนนะครับ
ครับโอ้แบบนี้แข็งแรงแน่นอนเดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงหลักการการทำงานของเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับก็เดี๋ยวผมให้คณะวิจัยนะครับเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะครับเข้ามาอธิบายให้ฟังนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราจะมาดูหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กันหน่อยเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมวิจัยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะอันนี้คัดไซส์มาแล้วว่าเหมาะสมกับตัวเครื่องนี้มาก
ผู้ช่วยหลัก
<laughs> หลักการทำงานนี่เริ่มต้นยังไงบ้างฮะ
ก็จะมี2แบบนะคะ ก็แบบแรกก็จะเป็นการลำเลียงทะลายมะพร้าวจากร่องน้ำนะคะขึ้นมาข้างบนนะคะ
ครับ
ก็เกษตรกรก็จะเป็นด้านนั้นนะคะ
โอ้ด้านปลายนู้น
ใช่ค่ะ ก็จะยื่นลงไปตรงร่องน้ำนะคะ ค่ะเกษตรกรก็จะนำทะลายมะพร้าวนะคะ
อืม
ขึ้นบนสายพานค่ะ แล้วก็ลำเลียงขึ้นมาด้านบน
ครับ
เพื่อรวมกันไว้ก่อนนะคะ
ครับ อ๋ออย่างอันนี้นี่คือพอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องมีการปรับตรงไหนแสดงว่ามันเลื่อนได้สองทิศทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกก็ต้องปรับเกียร์ก่อนนะคะ มันจะมีเกียร์ที่แบบปรับได้2ทิศทางแล้วก็ปรับเกียร์แล้วก็สตาร์ทเครื่องค่ะ
ฮะ อ๋อ
ค่ะ จากนั้นก็จะใช้แบบมันจะมีตัวเตะสายพานค่ะ ก็เตะสายพานให้มันตึงแล้วก็ให้มันส่งกำลังค่ะ
ครับ
เครื่องก็จะหมุนทำงานค่ะ
จังหวะที่เราลำเลียงจาก น้ำเนี่ยขึ้นมาบนบกเนี่ยนะฮะเราใช้ความเร็ว อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่1เมตรต่อวินาทีค่ะ
1 เมตร
ค่ะ
ต่อวินาที
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะต้องปรับหรือเปล่าเพราะว่ามันเร็วมันค่อนข้างเร็วอาจจะต้องปรับขนาดมูเล่ค่ะ
อ๋อ ฮะอันนี้แสดงว่าก็ต้องใช้คนอยู่ในน้ำเนี่ยคนเดียวก็เหลือเฟือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้พอขึ้นจากน้ำเสร็จปั๊บแล้วยังไงต่อฮะ
ก็พอรวมกันเสร็จแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นแบบที่สองก็คือการลำเลียงขึ้นบนท้ายรถกระบะค่ะก็จะเป็นแบบใช้ด้านนี้ค่ะแบบที่เป็นด้านที่ขนมะพร้าวขึ้น
ครับผม อ๋อ
รถกระบะก็จะด้านนี้เหมือนกัน
อ๋อท้ายรถกระบะก็จะเอา ท้ายรถกระบะเข้ามาในตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาเราจะขนย้ายเวลาจะขนย้ายนี่คือเราต้อง ยังไงบ้างฮะขนย้าย
ก็เวลาขนย้ายก็จะเอาทลายมะพร้าวนะคะก็ขึ้นฝั่งนี้ค่ะ ก็จะขึ้นไปตรงนี้แต่ว่าก็สามารถปรับมุมเอียงได้ตามความเหมาะสมของความสูงของหลังรถกระบะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้สามารถเอียงสุด ที่เหมาะแก่การใช้งานอยู่ประมาณกี่องศา
40 45หรือ40องศาประมาณนี้ค่ะ
ประมาณ 40-45 องศาเหมาะกับการใช้งานที่สามารถขึ้นได้ เบ้าตัวนี้นี่ทำหน้าที่คือ
ก็คือถ้าเป็นสายพานมันจะมีสองแบบนะครับสายพานยางดำแผ่นเรียบ
ครับ
นะครับกับสายพานแบบมีบั้งก็คือถ้าเป็นบั้งเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการที่ลำเลียงพวก วัสดุลำเลียงพวกเนี้ยที่มุมเอียงสูงๆครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ตรงนี้ครับ
ครับก็คือไม่ให้มันกลิ้งตกลงมาเพราะมันก็จะมีทลายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือตอนนี้ทดสอบเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วก็น่าจะตอนนี้
อ๋อ
มุมเอียงอยู่ที่ประมาณ 40 องศานะครับที่สามารถลำเลียงได้แต่ถ้าต้องการจะให้ ลำเลียงได้มากกว่านี้ไม่เกิดการลื่นไถลเนี่ยก็ต้องทำตัวบั้งให้มันสูงขึ้น
อื
ตัวบั้งพอตัวบั้งสูงขึ้นมันก็จะมีเหมือนกับว่าอัตราการลื่นไถลก็จะลดลง
ม ครับแล้วการปรับองศานี่เราใช้ระบบอะไรปรับฮะ
ก็จะเป็นลอกปรับค่ะมันจะมีลอกที่ใช้หมุน ปรับองศา
อ๋อเป็นตัวลอก
ค่ะดึงดึง
อ๋อเป็นแบบแมนนวลได้เลย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าตัวเนี้ยไม่ต้องมีการใช้ไฟเลยแม้แต่น้อย
ก็ไม่มีเลยครับมีเป็นรอกมือหมุนเนาะในการปรับมุมเอียงนะครับแล้วก็มีเครื่องยนต์เบนซินประมาณ5แรงนะครับเป็นต้นกำลังในการขับเคลื่อนระบบ
ครับกำหนดอันไหนหัวอันไหนปลายไหมอาจารย์นะ
ก็จำไว้ว่าด้านหน้าของเครื่องก็คือส่วนที่มีจุดต่อพ่วงครับ
อ๋อนี่คือด้านหน้าของพ่วง
ครับจะมีจุดต่อพ่วง
อันนี้คือปลาย
ใช่ครับด้านท้ายเครื่อง
นะฮะส่วนด้านท้ายเอาด้านท้ายขึ้นรถเลย
ครับ
อ๋อ ลำเลียงขึ้นรถเนี่ยว่าง่ายใช้หนึ่งคนก็คือเอามะพร้าวทลายมะพร้าวขึ้น
ใช่ครับขึ้นตรงนี้เลยครับ
ใช่ไหมฮะ อีกคนนึงอยู่ที่
อยู่ด้านบนกระบะครับ
บนกระบะ
ใช่พอคอยรับแล้วก็จัดมะพร้าวให้แน่น
ครับ
ให้แน่นบนท้ายกระบะ
นี่แสดงว่าเจ้าเครื่องนี้ใช้คนเพียงแค่2คนนี่คือเอาอยู่เลย
จบเลยครับ
จบเลย
จบเลยครับ
นะฮะ
สองคน
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าตอนนี้แน่นอนฮะอันนี้เป็นเครื่องต้นแบบบอกผู้ชมก่อนเป็นเครื่องต้นแบบที่ทำขึ้นมาจากปัญหาของเกษตรกรตัวจริง
ครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์น่าจะมีการพัฒนาต่อยอดยังไงได้บ้างฮะดูแล้วเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็คือเราไปทดสอบเบื้องต้นเนาะก็พบว่าเราต้องดูเรื่องของรายละเอียดนะครับรายละเอียดในการออกแบบพวกระบบส่งกำลังนะครับระบบการปรับมุมเอียงเนี่ยก็มีจุดที่ยัง
ครับ
พัฒนาได้นะครับก็คือแก้ไขได้ตอนนี้เราก็ดำเนินการแก้ไขแล้วแล้วก็ในเรื่องของตัวบั้งเนี่ยอาจจะ
อืม
เลือกบั้งที่เหมาะสมมากกว่านี้เพื่อที่จะ
คือบ้างตัวนี้นะฮะ
ครับปรับมุมเอียงได้มากกว่านี้ถ้าบั้งมันสูงเนาะเราก็จะปรับมุมเอียงได้มากเพราะว่าไอตัวกระบะเนี่ย คล้ายๆกับว่ามันจะมีกรงนะด้านหลังมันจะมีกรงแล้วกรงมันก็สูงนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าเราเอียงเอียงน้อยไปเนี่ยบางทีมันไม่ถึงระดับเขา
อืม
ก็อาจจะต้องปรับเรื่องมุมเอียงให้สูงกว่านี้โดยการใส่บั้งให้เหมาะสมมากกว่านี้นะครับมากกว่านี้
ครับคือตอนนี้เราไปลองกับเกษตรกรแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นยังไงผลตอบรับ
เกษตรกรก็ แนะนำมาว่าไอ้ตรงนี้อยากให้เพิ่มเข้ามาเช่นระบบการปรับมุมเอียงเนี่ย
อ๋อที่อาจารย์บอกใช่ไหมฮะอันนั้นคือต่อยอดไป
ใช่ครับลองดูให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนั้นที่เราไปทดสอบมันก็คือทุกอย่างมันครั้งแรกหมดเลย
อ่า ครับ
เราก็ได้ข้อมูลมาปรับปรุงเครื่องครับ ก็คิดว่าปัญหานี้แก้ไม่ยากครับคงจะสบายมือครับ
ครับเอาแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีสวนมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยน่าจะเหมาะแก่การนำมาใช้ที่สวนแบบนี้ติดต่อสอบถามมาได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์
ก็ติดต่อมาที่หน่วยงานผมนะครับภาควิชาเกษตรกลวิธานนะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ
ครับ
ผมก็ ปิยพงศ์ศรีวงศ์ราชนะครับเบอร์โทรก็ 0819409903 ครับ
ครับอยากจะรู้ว่าหลักการทำงานเป็นแบบไหนและที่สำคัญเรื่องของต้นทุนราคาทำออกมาแล้วอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวสายตรงไปหาอาจารย์ได้เลย
ยินดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์กับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเจ้าเครื่องลำเลียงทลายมะพร้าวเครื่องแรกในประเทศไทยนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่ามีทั้งความโดดเด่นในเรื่องของกลไกสามารถแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรได้โดยเฉพาะชาวสวนมะพร้าวนะครับและนี่คือทั้งหมดของเกษตรศาสตร์นำไทยที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเช่นเคยวันนี้เวลาหมดแล้วลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ